ก็เต็มที่ครับ
น้ำหนักเมื่อเช้ามา
สำหรับเมื่อเช้ามาเกินหนึ่งปอนด์ครับ
วันนี้เจอพี่บ้านเดียวกัน กดดันป่ะ
ไม่กดดันครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยใต้หน่อย
ก็ ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยผมจะเข้ารอบชิงให้ได้
เขาบ้างอันนี้
ก็ เตรียมตัวมา
คนเป็นน้องบ้านเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มีอะไรฝากถึงแฟนมวยบ้าง
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับแล้วก็ ช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆครับโควิดครับ
เป็นลูกหันหลังลูกเดียวเองลูกหันหลังที่ให้เขาฟันศอกลูกนั้นนั่นแหละ
แต่อาวุธเนี่ยชนะนะอาวุธอ่ะ อันนั้นก็ได้แก่ส่ง เขาเอาส่ง
พลิกเลย
เฮ้ย อะไร
สำคัญด้วยตัดเชือกด้วย
เสียง
ตรงนี้ผมก็ดูอยู่ดีไปยก
เฮ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะเสียงอยู่ดีไปยกไม่ทำอะไรกัน หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามานิดหันหน้ามานิด
ตูตู
มาตรการโควิดนะครับ
เออ มามา เอาหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าเพชรอ่าวไทยเข้ามาหน่อย
เอาฝากฝากถึงขอบคุณแฟนคลับเราหน่อย
ขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ ขอโทษด้วยครับ
ในชิงที่สามนะไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจกีฬาแพ้แล้วว่ากันไป
วันนี้คิดว่าเราไปพลาดลูกไหน ยกสี่ป่ะ
ยกสีด้วยแล้วก็ช้าช้าด้วยวันนี้
เรียกว่าเราวันนี้ช้าไปนิดนึง
ครับ
อ่ะสู้ๆน้องยังมีชิงที่สาม ครับ
ตั้งใจครับ
ทะลุชิงกันได้นะ
ครับ
ฝากอะไร
ก็มาแบบตุลักตุเลครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึง
ก็ฝากแฟนมวย ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมจะเอาแชมป์ เอาประดับค่ายครับ
วันนี้ทำไมเราเปลี่ยนเกมไม่เดิน
ครับ
วันนี้เนี่ยทำไมเราเปลี่ยนเกมมาเล่นฝีมือ
ก็เขา train มาดีครับ
เป็นแผนที่เราวางไว้อยู่แล้วป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมว่าปกติเราเป็นเป็นคนเปิดเกมเดินวันนี้มาเล่นฝีมือ
ครับ
ต้องถามพี่ตู่เพราะอะไรพี่ตู่วันนี้ถึงให้น้องเล่นฝีมือ
ต้องขอบคุณทีมงานเทรนเนอร์ทุกคนแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เข้ามาช่วย train ฉลามเสือไฟนี้
ครับ
ก็ ทำได้แล้วครับ
เออก็คือเราแก้ทางเขามา ใช่ไหม เออเพราะปกติถ้าคือถ้าเดินเร็วนี่อาจจะเข้าร่องแข้งเขา
ใช่ครับ
ก็บีบบีบให้เขาเดิน
คือทั้งทีมงานสตาฟเทรนเนอร์หรือว่า ผู้ใหญ่ที่ผมเคารพหลายๆคนก็ได้สอนมาแนะนำมาผมก็เอามาผสมผสานแล้วก็ แก้ทางให้เด็กไปเด็กก็ทำได้ตามที่เรา เราตั้งเป้าไว้
ครับ
ครับ
อ่ะบอกอะไรแฟนๆหน่อยพี่ตู่
ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วก็ พี่น้องที่ช่วยเชียร์ ฉลามเสือนะครับวันนี้ผมพาน้องเข้ารอบชิงได้แล้วครับ
ครับผม อ่ะ
ท่าน้ำนนท์
ฉลามเสือ
เอาไปเกิดท่าน้ำนนท์
จะบอกแฟนๆไหม
ผมอยากจะบอกน้าชัยว่าผมทำวันเกิดได้ได้เลยครับ
อ๋อวันเกิดพี่ชัยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาฉีดได้ไหร่วะเนี่ย
มีอยู่ ประมาณเก้าหมื่นได้เก้าหมื่นได้ตอนนี้
อ๋อเก้าหมื่นเลยเหรอ
ครับ
อยากเจอใครคู่ชิง
ใครก็ได้ครับ
ป่าพิภพกับฟ้าสยามไงก็ได้
อยากเจอฟ้าสยาม
ก็ขอให้โชคดี
ครับ
นะครับในรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับจะได้ดวลต่อ